สินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับ นี่เพิ่งลงโกดังมาเลยนะ ตัวนี้เป็นเลื่อย สิบสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผ่าฟืนด้านหลังนะครับ ไป ลุย มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เลื่อยท่อนซุงท่อนนี้ดูนะ นี่ครับบอกเลยเลื่อยได้ไม่มีสะดุดเลยนะเลื่อยได้แบบนี้เลยครับใครที่สนใจนะวันนี้จากราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาทนะสำหรับคุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ครับเอาไปเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะ ชุดนี้นะครับมาพร้อมแบตเตอรี่นะใช้แบตเตอรี่ไร้สายนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับใครสนใจนะพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ต้องจ่ายก่อนสักบาทเดียวนะครับจ่ายเงินหน้าบ้านแล้วก็เอาเลื่อยไปใช้งานได้เลย ตัดท่อนซุงตัดท่อนไม้ใหญ่ตัดต้นไม้ สบายครับตัวนี้